สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ สำหรับในตอนนี้ก็ขอกลับมาที่ Playlist ตอบคำถาม โหราศาสตร์ไทยกันอีกครั้งในตอนนี้ก็จะเป็นคำถามที่ สิบสอง แล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องราวใดทางโหราศาสตร์ไทย ที่น่าสนใจก็เชิญติดตามกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คำถามทางโหราศาสตร์ไทยก็อยากจะแนะนำให้ ผู้ที่ติดตามช่องสาระสำราญก็จะได้ทราบว่า ทางช่องสาระสำราญนอกจากจะมี Playlist ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านโหราศาสตร์ไทยแล้วนะครับ ก็ยังมี Playlist ที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลากหลาย ซึ่งในวันนี้ก็จะขออนุญาตแนะนำให้ท่านทราบสัก สอง Playlist นะครับ Playlist แรกก็ ชื่อว่าสาระสัญจรที่จะบอกเล่าเรื่องราวที่น่ารู้ที่ได้เดินทางไปยัง สถานที่ต่างๆที่น่าสนใจ ส่วนอีก Playlist หนึ่งที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือ Playlist คนจริงแห่งสยาม ที่จะบอกเล่าเรื่องราวของบุคคลต่างๆในสยามประเทศที่มี วิถีชีวิต มีแนวทางปฏิบัติซึ่งเป็นต้นแบบที่ดี ซึ่งบางครั้งพวกเราเองก็อาจจะ ลืมเลือนไปนะครับก็ลองติดตามกันดูนะครับ Playlist สาระสัญจรกับคนจริงแห่งสยาม ก็ย้อนกลับเข้ามาที่ตอบคำถามโหราศาสตร์ไทยตอนที่ สิบสอง กันนะครับ คำถามของตอนที่ สิบสอง ก็เป็นคำถามที่มีผู้คอมเมนต์ถามเข้ามาว่า คำว่าตรีโกณทางโหราศาสตร์ นับเฉพาะจุดที่เป็นลัคนาด้วยเท่านั้นใช่หรือไม่ ถ้าจุดใดไม่มีลัคนาร่วมด้วยจะนับว่าเป็น ตรีโกณหรือไม่ ก็คำว่าตรีโกณก็เป็นคำที่เราได้ยินกันบ่อยๆแล้วก็เมื่อได้ยินกันแล้วถ้าโดยทั่วไปก็จะนึกถึงคำเต็มๆที่เรียกว่าตรีโกณมิติซึ่งมีความหมายถึงสาขาหนึ่งของวิชาทางคณิตศาสตร์ ที่มีเนื้อหาที่ต้องเรียนก็เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของมุมของรูปสามเหลี่ยม จนถึงฟังก์ชันตรีโกณมิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไซน์โคไซน์หรือแทนเจนต์ ซึ่งพอได้ยินแล้วนะครับนักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่ได้ยินก็ต้องเบือนหน้าหนีกันเลยทีเดียว ในเรื่องราวตรีโกณในทางโหราศาสตร์ไทยนั้นก็ จริงๆแล้วก็มีพื้นฐานมาจากที่เดียวกันก็คือจากหลักวิชาตรีโกณมิติเช่นเดียวกัน เพียงแต่ไม่ได้เรียกชื่อเต็มๆว่าตรีโกณมิติแต่ย่อลงมาเหลือเพียงคำว่าตรีโกณ หรืออาจารย์ผู้ใหญ่ทางโหราศาสตร์ไทยบางท่านหรือว่าในบางตำราโหราศาสตร์ไทยแต่โบราณนะครับ ตำราโหราศาสตร์ไทยแต่โบราณบางตำราก็จะใช้คำว่าตรีกูล ซึ่งรากศัพท์ดั้งเดิมของคำว่าตรีโกณมิตินั้นก็มาจากภาษากรีกสองคำนะครับก็คือคำว่าไตรโกนอนซึ่งมีความหมายถึงมุมสามมุม กับคำว่าเมโทรซึ่งมีความหมายถึงการวัด จากรากศัพท์สองคำในภาษากรีกที่เริ่มต้นในยุคของกลาดิโอส ปโตเลไมโอสซึ่งเราอาจจะ ไม่คุ้นหูชื่อนักคณิตศาสตร์ชาวกรีกคนนี้มากนักแต่ถ้าเอ่ยชื่อว่าปโตเลมีก็คงจะคุ้นหูก็เป็นบุคคลเดียวกัน ซึ่งก็เป็นชาวกรีก ที่อาศัยอยู่ที่เมืองอเล็กซานเดรียเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในศาสตร์ต่างๆหลากหลายด้านนะครับทั้งคณิตศาสตร์ดาราศาสตร์ภูมิศาสตร์แล้วก็ รวมไปถึง วิชาโหราศาสตร์อีกด้วยก็ได้เผยแพร่ความรู้ทางด้านนี้ผ่านนักคณิตศาสตร์ชาวอาหรับ ซึ่งก็ได้พัฒนาองค์ความรู้แล้วก็ส่งต่อมาผสมผสาน กับความรู้ทางด้านตรีโกณมิติในชมพูทวีปจนเป็นหลักวิชาตรีโกณมิติ ดังที่พวกเราได้ เรียนกันในยุคปัจจุบันแต่ก็เป็นที่ยอมรับและก็ให้เกียรติแก่กันว่าตรีโกณมิตินั้น ถึงแม้จะเริ่มต้นด้วยชาวกรีกแต่ก็ถูกพัฒนาองค์ความรู้ขึ้นมาโดยชาวอาหรับนั่นเอง ย้อนกลับมาในเรื่องของตรีโกณในโหราศาสตร์ไทย สามารถให้คำนิยามแบบง่ายๆว่าตรีโกณก็คือความสัมพันธ์ของดาวพระเคราะห์ที่สถิตเป็น ห้าราศีแก่กัน วนไปจนครบสามราศีในรอบของจักรราศี หรือถ้าเราเริ่มต้นนับหนึ่งที่ดาวพระเคราะห์ดวงใดแล้ว เมื่อนับไปถึงราศีที่ห้าและราศีที่เก้า ก็จะมีดาวพระเคราะห์ครบอยู่ทั้งสามราศีก็จะเรียกดาวพระเคราะห์ที่สถิตอยู่ในสามราศีนี้ว่า เป็นตรีโกณต่อกัน และถ้าเราลองลากเส้นของสามราศีนี้นะครับเราก็จะได้เป็นเส้นตรงที่เชื่อมต่อกันเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง สำหรับท่านที่เคยศึกษาเรื่องของธาตุในโหราศาสตร์ไทยมาบ้าง ซึ่งก็จะประกอบด้วยกันสี่ธาตุคือดินน้ำลมและก็ไฟ ก็คงจะมองเห็นว่า ดาวพระเคราะห์ที่ตรีโกณต่อกันนั้นก็คือ ดาวพระเคราะห์ที่สถิตในราศีที่ ร่วมธาตุกันอยู่นั่นเอง ก็ เพื่อให้ท่านได้ทำความเข้าใจได้ดีขึ้นก็ลองพิจารณาดวงชะตาตัวอย่าง หลายๆดวงให้ท่านได้เปรียบเทียบกันดูนะครับว่า เป็นอย่างไรโดยตัวอย่างแรกก็จะเป็นดวงชะตาที่ดาวพระเคราะห์สถิต ตรีโกณคบกันทั้ง สามราศี ซึ่งจากตัวอย่างแรกเราก็จะเห็นว่าเจ้าชะตาก็จะมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎซึ่งเป็นราศีแม่ธาตุน้ำแต่ถ้าพิจารณาที่ราศีสิงห์ ราศีธนูและก็ราศีเมษซึ่งเป็นราศีธาตุไฟก็จะเห็นว่ามีดาวพระเคราะห์สถิตอยู่ครบทั้งสามราศีก็เรียกดาวพระเคราะห์ทั้งสามนั้น ตรีโกณต่อกันในราศีธาตุไฟนั่นเอง สังเกตดูนะครับว่าดวงชะตาตัวอย่างดวงแรกนี้ มีลัคนาอยู่ธาตุน้ำนะครับแต่ว่าดาวที่ตรีโกณนั้นก็จะอยู่กันในกลุ่มราศีธาตุไฟ ในตำรา โหราศาสตร์โบราณบางตำรา จะกำหนดเกณฑ์ของดาวพระเคราะห์ต้องสถิตอยู่ในราศีต่างๆตามที่ได้บังคับดาวพระเคราะห์เอาไว้ด้วยนะครับตามที่ตำรากำหนด โดยจะมีสโลกโหรเป็นโครงสี่สุภาพที่ระบุถึงตำแหน่งของดาวพระเคราะห์ในราศีที่จะได้ตรีโกณกันนะครับก็ขอยกตัวอย่างมาสัก บาทหนึ่งนะครับ ก็คือ ภูมิเมษอาทิตย์สิงหานี้ตรีกูลนะครับก็คือหมายถึงว่าภูมิเมษก็คืออังคารสถิตอยู่ที่ราศีเมษอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์อันนี้ก็เป็นเรียกว่าภาคบังคับในตำราโบราณ แต่โดยทั่วไปแล้วอาจารย์โหรส่วนใหญ่เมื่อกล่าวถึงดาวพระเคราะห์ที่ตรีโกณต่อกันก็จะหมายถึงดาวพระเคราะห์ ซึ่งสถิตอยู่ในราศีที่ร่วมธาตุกันดังในตัวอย่างแรกที่ยกมา และโดยปกติเมื่อโหรต้องการบอกตำแหน่งของดาวพระเคราะห์ที่ส่งผลกระทบต่อกันก็จะอ้างอิงถึงตำแหน่งของดาวพระเคราะห์ที่ ตรีโกณต่อกันโดยที่ในดวงชะตานั้น ไม่มีดาวพระเคราะห์สถิตอยู่ครบทั้งสามราศี ครับก็ลองดูกันในตัวอย่างที่สอง ซึ่งก็จะเห็นว่าเจ้าชะตามีลัคนาสถิตราศีเมษแม่ธาตุไฟ โดยมีดาวพฤหัสบดีสถิตกุมลัคนาได้มาตรฐานราชาโชคอยู่ด้วย และที่ราศีสิงห์ ซึ่งเป็นกลางธาตุไฟนั้นก็จะมีพระอาทิตย์สถิตได้มาตรฐานเกษตราธิบดีอยู่แต่ที่ราศีธนูซึ่งเป็นปลายธาตุไฟไม่มีดาวพระเคราะห์ใดๆสถิตอยู่ ในกรณีนี้เมื่อกล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างดาวพฤหัสบดีกับพระอาทิตย์ก็จะเรียกว่าดาวทั้งคู่ตรีโกณต่อกัน ครับสังเกตนะครับก็จะแตกต่างไปจาก ตัวอย่างแรก ทั้งที่กล่าวมาและก็ที่ยกตัวอย่างมาก็เป็นลักษณะความสัมพันธ์ของดาวพระเคราะห์ที่เรียกว่าดาวพระเคราะห์ ตรีโกณต่อกัน ซึ่งมีลักษณะความสัมพันธ์ ในดวงชะตาอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมีลักษณะที่โบราณอาจารย์ท่านว่าเป็นดวงชะตาที่ เรียกว่ามีความเข้มแข็งมากกว่าลักษณะของ ดาวพระเคราะห์ที่ตรีโกณต่อกันตามปกติดังที่ได้ยกตัวอย่างมาแล้วนะครับโบราณอาจารย์ท่านเรียกดวงชะตาที่มีลักษณะเช่นนี้ว่า ดวงตรีโกณ ก็ลองพิจารณากันจากตัวอย่างที่สามนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าดวงชะตานี้ลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกรแม่ธาตุดิน มีดาวเสาร์สถิตกุมลัคนาได้มาตรฐานเกษตราธิบดีอยู่ และก็ในราศีธาตุดินอีกสองราศีคือที่ราศีพฤษภและก็ราศีกันมีดาวพระเคราะห์สถิตอยู่ครบทั้งสามราศีธาตุดินตรงตามลักษณะที่เรียกว่า ดาวพระเคราะห์ตรีโกณต่อกันแต่ดวงชะตาในตัวอย่างที่สามนี้ ถ้าท่านลองเปรียบเทียบกับตัวอย่างที่หนึ่งที่ได้ยกมาแล้วก็จะเห็นความแตกต่างว่า ในดวงชะตาในตัวอย่างที่สามนี้ จะมีลัคนาของเจ้าชะตาร่วมอยู่ในราศีธาตุที่ดาวพระเคราะห์ตรีโกณต่อกันด้วยแต่ในตัวอย่างที่หนึ่งนั้นลัคนาจะสถิตอยู่ในราศีธาตุที่แตกต่างกันกับกลุ่มดาวพระเคราะห์ที่ตรีโกณต่อกัน ดวงชะตาในตัวอย่างที่สามนี้ก็เป็นดวงชะตาที่เรียกว่าดวงตรีโกณซึ่งโบราณอาจารย์ได้กล่าวไว้ว่าจะเป็นดวงชะตาที่มีความเข้มแข็งกว่าลักษณะของ ดาวพระเคราะห์ที่ตรีโกณต่อกันตามปกติ แต่อาจารย์โหรผู้ใหญ่หลายท่านก็อนุโลมให้สำหรับบางดวงชะตาที่ในตำแหน่งที่ลัคนาสถิตอยู่นั้นไม่มีดาวพระเคราะห์สถิตกุมลัคนาอยู่ด้วยให้เป็นดวงตรีโกณเช่นกัน ก็ลองดูในตัวอย่างที่สี่นะครับ ก็จะเห็นว่าเจ้าชะตามีลัคนาสถิตที่ราศีเมษแม่ธาตุไฟ แต่ไม่มีดาวพระเคราะห์ใดกุมลัคนาอยู่ และมีดาวพระเคราะห์สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์กับราศีธนูซึ่งร่วมเป็นกลุ่ม ราศีธาตุไฟด้วยกัน ดวงชะตาในลักษณะเช่นนี้อาจารย์โหรบางท่านก็อนุโลมว่าเป็นดวงชะตา ที่เป็นตรีโกณซึ่งถือว่าเป็นดวงชะตาที่ เรียกว่ามีความเข้มแข็งด้วยเช่นกัน การที่โบราณอาจารย์ท่านนับว่าดวงชะตาตรีโกณนั้นเป็นดวงชะตาที่มีความเข้มแข็ง มีกำลังดี และจะส่งผลที่เป็นคุณต่อ เจ้าชะตามากนั้นเนื่องจากว่าดาวพระเคราะห์เหล่านั้นสถิตอยู่ในราศีที่ ร่วมธาตุกันครบสามราศี ซึ่งจะสามารถส่งกำลังถึงกันและก็ส่งถึง ลัคนาได้เต็มที่ซึ่งทางโบราณอาจารย์ท่านก็เปรียบเทียบไว้ว่าเป็นเสมือน ขาหยั่งสามขาที่ช่วย ค้ำยันให้เกิดความ มั่นคงแข็งแรง ต่อดวงชะตาหรือคล้ายกับก้อนเส้าสามก้อนที่ใช้รองรับภาชนะเหนือกองไฟนั่นเอง แต่ดวงตรีโกณที่โบราณอาจารย์ท่านถือว่าเป็นดวงตรีโกณที่ สมบูรณ์เอกอุเป็นเลิศหรือเรียกว่าดวงตรีโกณชั้นหนึ่งนั้น ท่านก็กำหนดเอาไว้สองรูปแบบด้วยกันนะครับเป็นดวงตรีโกณในกลุ่มราศีธาตุไฟและดวงตรีโกณในกลุ่มราศีธาตุน้ำก็แสดงให้เห็นในตัวอย่างที่ห้ากับตัวอย่างที่หกที่ยกมานะครับ สำหรับตัวอย่างที่ห้าก็เป็นตัวอย่างดวงตรีโกณชั้นหนึ่งในกลุ่มราศีธาตุไฟ และตัวอย่างที่หกก็จะเป็นตัวอย่างดวงตรีโกณชั้นหนึ่ง ในราศีธาตุน้ำ ส่วนดวงตรีโกณในกลุ่มราศีธาตุดินและก็กลุ่มราศีธาตุลมนั้น ถึงแม้จะเป็นดวงตรีโกณได้แต่จะไม่ถูกจัดเป็นดวงตรีโกณชั้นหนึ่ง ซึ่งเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นสำหรับผู้ที่ได้ศึกษาโหราศาสตร์แล้วก็ได้ติดตามทางช่องสาระสำราญมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ติดตามใน Playlist รู้ไว้ก่อนไปพบโหรมาตลอด ก็คงจะทราบเหตุผล ส่วนผู้ที่ยังไม่ทราบเหตุผลก็ต้องติดตามทางช่องสาระสำราญโดยเฉพาะ อย่างยิ่งนะครับ Playlist รู้ไว้ก่อนไปพบโหรซึ่งทางเราได้ จัดทำมาเพื่อท่านได้ศึกษา โหราศาสตร์ไทยในรูปแบบที่มีเหตุมีผลท่านก็จะ ทราบถึงเหตุผลว่า ทำไม นะครับกลุ่มราศีที่เป็นธาตุลมแล้วก็กลุ่มราศีที่เป็นธาตุดินถึงไม่มี ดวงตรีโกณชั้นหนึ่ง สำหรับดวงตรีโกณหรือดาวที่ตรีโกณกันนั้น ก็มีเรื่องราวที่ต้องระมัดระวังอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งโบราณอาจารย์ท่านก็ได้เตือนเอาไว้นะครับว่า สำหรับดาวที่ตรีโกณกันในดวงชะตานั้นหากเป็นดาวบาปพระเคราะห์ทั้งหมดแล้วก็จะต้องระวังให้มากสักหน่อยเพราะโบราณอาจารย์ท่านว่า ก็จะ ออกไปในทางที่ไม่ค่อยปลอดภัยนัก ท่านก็ลองทบทวนดูนะครับว่าดาวอะไรบ้างที่เป็นดาวบาปพระเคราะห์ ทางช่องสาระสำราญโดย Playlist ตอบปัญหาโหราศาสตร์ไทย ก็มีวัตถุประสงค์ในการเผยแพร่หลักวิชา โหราศาสตร์ไทยเพื่อให้ท่านได้ทราบว่า เรื่องของโหราศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับดาวพระเคราะห์ต่างๆนั้น ก็ไม่ได้เป็นเรื่องของ ความงมงายหรือเรื่องของสิ่งลี้ลับแต่เป็นเรื่องของศาสตร์แขนงหนึ่ง เรียนรู้ตามหลักเหตุและผล ก็เป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขเกี่ยวข้องกับการคำนวณทางคณิตศาสตร์ ดังเช่นที่ท่านก็ได้ทราบในเรื่องของตรีโกณซึ่งได้อธิบายไปแล้วนะครับ ก็จะมีการศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์ข้อมูลทำความเข้าใจเป็นจุดเชื่อมโยง ไปยังครรลองชีวิตของเจ้าชะตานั้นๆ เมื่อท่านที่สนใจโหราศาสตร์เข้าใจพื้นฐานตรงจุดนี้แล้วก็จะทำให้ท่านได้ มองเห็น และก็ทำการศึกษาโหราศาสตร์ ในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นรูปแบบที่มีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเอง สำหรับในตอนหน้าทางช่องสาระสำราญจะนำเสนอ เรื่องราวใดท่านที่สนใจก็ รอติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ